ค่ะ สวย ฝนตกเมื่อคืนตกหมด มันรินหมดคืนเลยนะคะ วันนี้ก็จะสิลงอีกหรือเปล่านะ ค่ะ อันนี้สิเป็นโซนบ้านของคนเนาะ สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ภูเขาอ้อมบ้านนะคะ บ้านตรงนี้นะ ภูเขามันสิติดบ้านเลยนะ ขายหมากพริกมื้อนี้ได้จักถุง ได้ 30 ค่ะ แต่ว่าเขาก็ซื้อรถตลาดก่อนแล้ว เขาบอกว่าหนูมาสายนะ มาเช้าก็ยังว่าสายอยู่แล้ว แล้ว ไป เฮากลับบ้านก่อน แต่ว่าเขาก็ซื้อ เขาย้านบ่ทันเนาะ เขาบ่แม่นว่าเฮามาทุกวันไง เขาต้องรู้จักว่าเฮามาหรือเฮาบ่มาเนี่ย แบบเฮาอยากมาขายเฮาก็มาขายเนาะ เขาก็บอกบ่ถึงไง เขาก็ต้องซื้อไว้เพื่อสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ เหลือบ่หลาย อันนี้ก็สิเป็นร้านกาแฟหรือเปล่า เพิ่นเฮ็ดคลาสสิกมากเลยนะคะ อันนี้สิเป็นสามแยกบ้านกนบุญเฮาเนาะ อายหมอกขึ้นค่ะ สวย อันนี้สิเป็นช่วงสามแยกนะคะ กลางคืนไฟมันสิออกสวยๆ สำหรับเหมือนเฮาเข้าในเมืองนะ คันมาฮอดจุดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเฮากลับบ้านเฮาเนอะ สิเป็นช่วงเวลาสามแยกบ้านกนบุญนะคะ เดี๋ยวไปบ้านเฮา นี่สิเข้าบ้านเฮานะ ภูเขาสวย แต่ตรงนี้มันสิเป็นที่สูงนะ ไปวันนี้ก็สิเป็นที่ราบเสมอนะคะ นี่สิเป็นสวนบ้านบุญ เขาก็เริ่มเฮ็ดนากันแล้วนะคะ นี่เขาสิเฮ็ดนาหยอด นาหยอดก็มี นาดำก็มีนะคะ ตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าถ้าฝนตกนะคะ ยามฝนก็สิเจออากาศแบบนี้นะคะ สำหรับอยู่ในพื้นที่ของเรานะ ค่ะ ก็ยังดีนะคะ ที่พวกหนูเกิดมาในจุดๆ นี้ หมู่บ้านล้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ภูเขาล้อมรอบนะคะเนาะ แต่ว่ากบเขียดกันค่ะ ถึงว่าถึงเฮาสิกินฮวกนะ แต่มันก็หลายนะคะ เพราะว่ามันไหลลงมาจากแม่น้ำเนาะ เวลาฝนตก น้ำอ่างสิมันก็สิพากันลงไข่นะคะ ลงไข่แล้วบัดนี้พอมันออกลูกมานะ ถึงเฮาสิกินอยู่ข้างล่าง มันก็ไหลลงมาจากข้างบนนู้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นแม่น้ำสาย มาจากภูเหล็กไฟเนาะค่ะ ต่างห้วยต่างฮูมันก็มีนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ไข่ถิ่มไว้แล้วก็ออกลูกมา มันก็สิไหลลงมาจากข้างบนนู้นนะคะ ค่ะ สวย งามนะ เขาเอิ้น หนูก็เพิ่งรู้จักว่าฟ้าหลังฝนเป็นแบบนี้ แต่ก่อนก็เฮาก็บ่เคยได้ยินภาษากลางเพิ่นเว้าเนาะ ฟ้าหลังฝนอีหยังซี้นะ ก็มีแต่ว่าฝนตกมาก็ผีย่างผ้าอ้อมหั้นนะ ภาษาผู้ไทยเขาเอิ้นผีย่างผ้าอ้อม กับผีบึกบากย่างผ้าอ้อม เพราะว่าหลังจากฝนตกแล้วอายหมอกมันสิขึ้น นี่ก็เปรียบเสมือนอายหมอกนี่นะเป็นผ้าอ้อมลูกมันหั้นนะ ยายเคยเว้าให้ฟังว่าจั่งซั้นนะ ก็เลยเว้าตามยาย พอไปๆ มาๆ ก็เลยฮู้ว่า อ๋อ อันนี้ล่ะเขาเรียกฟ้าหลังฝนว่าซั่น แต่ว่าถ้าหน้าฝนนะมันสิเย็นตานะ เพราะว่าป่าไม้มันครึ้มครึ้มเนาะ มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วย แบบคือจั่งอากาศมันบ่มีมลพิษจั่งซี้นะ เนาะ ถ้าเข้าไปอยู่ในเมือง เฮาก็มีแต่ควันรถควันเรือ อันนี้มันดอกแคราวอะ แต่ว่าทำไมมันไม่ออกดอก เดี๋ยวมื้อแลงอาจจะได้ขายพริกอีกนะ พริกบ่หมดนะคะ เพราะว่ารถตลาดเขามา เขาก็บ่รู้ว่าเฮาไป เขาก็ซื้อ มีนกกระจิบนกกระจอกค่ะ น้ำเต็มเลยนะคะนี่ บ้านเฮาก็สิลงนาแล้วเด้อ นี่เขาสิเตรียมนาไว้จังซี่ล่ะค่ะ เอาไว้ดำ เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนแล้วนะ ถ้าบอกได้ประมาณสิ้นเดือนค่ะ ก็สิได้ลงดำแล้ว เดี๋ยวกล้าแตกออกมาปานนั้น เดี๋ยวเขาก็เอาปุ๋ยมาใส่ แล้วก็เร่งกล้าให้มันยาว แล้วเขาก็สิได้ปักดำกัน ในประมาณช่วงสิ้นเดือน สิ้นเดือน แต่ของหนูนั่นก็สิเป็น มันสิเป็นนาลุ่ม อันนี้น้ำมันสิอังหลายนะ ถ้านาโพนน้ำมันสิบ่อัง มันก็สิสูงกว่ากันนะคะ นาโพนกับนานี่เขาเอิ้นนาฮ่องห้วย นาบุงค่ะ นี่เขาเอิ้นนาบุง น้ำหลายค่ะ โอ้ ลงมาจากไส โอ้ สวยนี่ เมื่อออกมาตอนเช้ากับยามฟ้าหลังฝน ยามแลง ท้องฟ้าเขาสิออกมาแบบนี้นะคะ โอ้ โน่น กำลังทำนาอยู่โน่นนะ กล้ากำลังยาว โอ้ โอ้ ใส่กล้าหลายอัน แต่ว่าได้เป็นกระจอกกระแจกอยู่ เพิ่นหว่านกล้าหลายอันนะ เขาก็สิเฮ็ดเป็นปากๆ ไว้นะคะ ว่า อันนี้ข้าวอันนี้ อันนี้ข้าวอันนี้นะ ค่ะ เดี๋ยวก็สิฮอดบ้านเฮาแล้ว หน้าบ้านเฮา ทางนี้ก็สิเป็นป่าไผ่รอบห้วยบางซ้ายเฮานะคะ เวลาหน่อไม้หน่อหยังก็หากินแถวนี้ค่ะ บ่ได้ไปไกลนะ มาหารอบบ้าน บ้านเฮาก็หากินขอกินกันได้นะคะ ถ้าเกิดอยากกินมะม่วงก็มาเอาของยายกองนี่ มาขอเพิ่นเอามากิน แต่ว่าปีนี้มะม่วงก็หลายเนาะ ถ้าเกิดปีไหนมันน้อยก็มากินนำยายกองเนี่ย นี่สายที่พวกหนูมายกยออะ สายช่างวาเนี่ยนะคะ ฝนตก ฝนตก พายุเข้า ค่ะ โอ้ สิคลองถนนเบิดแล้วบัดนี้ ค่ะ เป็นเทือกเขายาวมาเลยนะคะ ภูเขาสิอ้อมบ้าน ล้อมรอบไปด้วยภูเขาบ้านของเรานะ นี่มาถึงตรงนี้ก็สวยนู่นน่ะ ทางบ้านเรา อันนี้สิเป็นภูกะโล้นเด้อ อันนี้สิเป็นภูผาแอกเนาะ เดี๋ยวหน่อไม้ไร่ก็ได้ออกแล้วล่ะ ฝนชุกปานนี้ เดี๋ยวก็ได้กินหน่อไม้ไร่นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดแดดนี่ก็เห็ดต่างๆ ก็สิออกมา คิดว่าเห็ดต่างๆ ก็ออก เพราะว่ามันฝนชุกเกิน มันก็เริ่มสวยแล้วนะ ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งมันอยู่สวนอยู่ งามเลยล่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นมันรุ่นแรก มาฮอดหม่องนี้ได้สวยแล้วค่ะ นี่ สวยบ่ ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะบ้านเฮา ดีนะรถบ่ค่อยมี มื้อนี้รถโล่งค่ะ โอ้ มีแต่อัน เข้ามาในบ้านก็มีแต่หมอกนะคะ ฝั่งโน้นสิเป็นทางบ้านกกตูมนะ ฝั่งตรงข้างหน้าบ้านเท่านั้นสิเป็นบ้านกกตูม อ๋อ ป่ายางอ้อมบ้านทั้งเบิดเนาะ ข้อยก็บ่รู้เด้นี่ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ